และถึงสิจน ขอให้คือคำว่าเอา ขอมีเพียงสอง เฮา กะสุขใดคือว่า เมื่อที่สามอย่ามีมา มีสองเฮาเท่านั้น ฝันคง พอแต่เรื่องจริง ต่อให้เลยแม่โลกหมุนโลกกิ่งทุกสิ่งสิเป็นหนี ขอเพียงสองเฮามี ฮักกันเฮยบ่ไม่ มาง โลกจะเป็นพันดึงเอาขึ้นวันไปพร้อมทั้งมันขอเพียงเรารักกันรักกันทุกชั่วโมงยามโลกจะหมุนไป หมุนไปอย่างไรก็ตามเราไม่อาจห้ามเลยนะการเวลา มีเพียงสองเราจะสุขหรือเศร้าไม่มีปัญหา ถ้าจนปัญหาหนักมาฉันอยู่ตรงหน้าฉันจะคอยปลอบใจ วันหมอกชีวิตนั้น คงมีวันเห็นฟ้าสดใส คงเปิดทางแสงสว่างอำไพ สู่ทางสองใจใช้ชีวิตร่วม กัน วันเดือนเก่ายังมีเดือนเพ็ญเป็นสีท่าแจมแนมดูท้องฟ้าสีขาวของนวลชีวิตคนมีแต่มืดล้วนๆสิบ่แจนจะเหลือเพิ่นต้องมือเฮาต้องคือกันและแข่งขันกันได้ขอเพียงให้แต่สองคนเฮาเป็นมันเป็นแกนกอดกันไว้แน่นๆใจนั้นบ่เหงา กอดเย็นกอดเช้ากอดไปทำงานพบหัวใจชื่นบานสู่งาน วันใหม่ เลิกงานโทรหา ห่างหน้าไม่ห่างใจไกลเหมือนอยู่ใกล้ใจเหมือนป่าท่องโก สุขหรือทุกข์ขอเพียงสองเราเมื่อตาไม่เอาไม่อยากเป็นข่าวเช้าโชว์ ไม่จำเป็นรวยหรือจนคนใหญ่โตถึงไม่สวยไม่โก ขอใจสัตย์ซื่อต่อกัน นอกนั้นไม่ขอให้มากรักแล้วอย่าจากแค่นั้นเป็นพอจริงจังจริงใจต่อกันคงไม่มีวันต้องนั่งใจฟอเพียงเธอแค่นั้นฉันพอฉันจะไม่ขอรักใครอีกเลย มีไผสีมายันมาเยยมีไผสีมายันมาเยยเขาจนละเพิ่นเบาห่อหุ่มเฮ้เอ้ยเจ้าอย่าได้นังคุมคำเบาแต่ละคนจนกะสร้างขอมีอายพอใจทุกปานใดน้องสิทนเพื่อเจ้าหิวปานใดคำเดียวสิบ่เบาขอเพียงสองเขา มีใจ แท้
ผมคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปต่อเพราะเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นภาคแรกนะฮะที่พาไปทำบุญไปแสวงบุญกันนะพากินพาเที่ยวช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะนะฮะคุณแนนซี่เขาเป็นถ้าบวชชีได้ก็จะบวชชีแล้วว่าอย่างนั้นนะฮะบั้นปลายชีวิตเรายังไม่รู้เลยว่าเราไปอยู่ตรงไหนใช่ไหมฮะ ชีวิตในวัยแก่หรือว่าสวทั้งหลายนะฮะถ้ากรุงเทพเองเราก็จะมองถึงโน่นบ้านบางแค นะบ้านคนชราแถวปากเกร็ด แถวไหนอะไรเยอะแยะนะครับแต่ ที่ อุทยานพุทธศิลป์ธำรงธรรมนะครับเราก็จะมีการสร้างนะฮะสถาน ปฏิบัติธรรมนะฮะแล้วก็อาคารที่พักอาศัยของผู้สูงอายุด้วยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่พวกเราคิดและก็ทำกันนะฮะอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปพบสิ่งดีๆตรงนี้ร่วมกันนะครับแล้วก็ร่วมบุญกันตรงนี้นะฮะกับ บรรยากาศคลิปนะฮะต่างๆที่ผมนำมาฝากนะฮะแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะไป ท่องเขาเรียกว่าท่องอุทยาน นะพุทธศิลป์ธำรงธรรมนี้นะที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีแล้วจะนำมาฝากนะฮะว่าบรรยากาศต่างๆที่เราไปถ่ายทำสดๆเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนั้นไปชมคลิปต่อแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเรากลับมาอยู่เป็นเพื่อนกันในช่วงสุขภาพดีมีสุขนะครับ
ร้อยดวงใจถวายพ่อของแผ่นดิน ขอเชิญพุทธศาสนิกชนสร้างมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ ถวายเป็นพุทธบูชา เสริมบารมีแก่วงตระกูล ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างพระพุทธรูปศิลาขาวองค์ใหญ่ 8,400 องค์ บนพื้นที่ 800 ไร่ อัศจรรย์ด้วยองค์พระเรืองแสงยามราตรี ประดิษฐานณอุทยานพุทธศิลป์ธำรงธรรม บนพื้นที่ 800 ไร่ ณ เขาช้าง บ้านวังไพลิน ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อสืบทอดต่อยอดพระพุทธศาสนา และเป็นสถานที่ศูนย์รวมจิตใจให้ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ ตลอดจนเอื้อประโยชน์แก่ผู้รักในการปฏิบัติธรรม และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาในอนาคต โดยเมื่อเร็วๆนี้ หม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากร ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์โครงการเทิดไท้องค์ราชัน และโครงการพุทธศิลป์ธำรงธรรม ได้เข้าชมความคืบหน้าในการดำเนินการสร้างพระพุทธรูป พร้อมด้วยคุณประกรณ์ลิขิตลือชา ประธานโครงการ คุณชฎารัตน์ลิขิตลือชา คุณอาภาพัฒน์หินซุย คุณนพคุณจันลงสิริชัย และดร.แสนชฎารำ รองประธานโครงการ ก็ได้ร่วมชมการจัดสถานที่สร้างพระพุทธรูปที่จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้การจัดสร้างพระพุทธรูปณที่แห่งนี้จะเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลก เป็นประวัติศาสตร์ นอกจากจำนวนพระที่สร้างจะมีมากถึง 8,400 องค์แล้ว พระพุทธรูปที่สร้างยังเป็นองค์พระศิลาขาวบริสุทธิ์ในปางสมาธิ ส่วนสูง 5.5 เมตร หน้าตัก 2.5 เมตร ฐานกว้าง 4.5 เมตร และมีแสงสว่างเรืองแสงในยามราตรีอีกด้วย
รู้สึกว่าโครงการนี้นะมันไม่ใช่โครงการระดับประเทศนะเป็นระดับโลกเลย ครับ แล้วก็ถ้ามีการสร้างอย่างสมบูรณ์เนี่ย เราถือว่าเป็นแดนพระพุทธศาสนาที่ไม่อายใคร
โอเคครับคุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายรายการของเรา Music Love Live ตรงนี้นะครับบอกแล้วว่าเราได้พูดได้คุยได้สัมผัสนะฮะศิลปินที่คุณชื่นชอบและรู้จักกันเป็นที่เรียบร้อยและแน่นอนนะครับมิวสิกวิดีโอก็ดูได้ชมให้สบายใจกันไปนะฮะทุกเรื่องราวรู้ข่าวสารรู้นะฮะและตัวศิลปินเองว่างแวะมาที่นี่เราก็จะนำมาให้คุณนั้นได้รู้ได้เห็นมิวสิกวิดีโอได้สบายใจในรายการของเราเป็นประจำแบบนี้เสาร์และอาทิตย์แบบนี้นะครับจะคุยกันสดๆอยู่กันสดๆเพื่อความสดใสสดชื่นยามดึกดื่นนะฮะในช่วงท้ายเราจะไปชม คลิปนะฮะที่จะให้คุณนั้นได้ดูแลสุขภาพร่างกายของคุณโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เป็นไซนัสดั้งจะหายไปแล้วเพราะอะไรอย่างไรเดี๋ยวสักครู่ชมนะฮะสุขภาพดีมีสุขแล้วก็จากลากันเลยแล้วกันนะครับวันนี้นอนหลับฝันดีกันนะราตรีสวัสดิ์ครับ ครับคุณผู้ชมครับเรากลับเข้าสู่ช่วงสุขภาพดีมีสุขนะฮะในรายการของเราตรงนี้ ครับคุณหมออาหมอวันนี้นะฮะเรามีคนไข้พิเศษนะฮะน้องตั้มนะฮะเป็นภูมิแพ้ที่แสดงอาการออกมาทางผิวหนังเลยนะ
ฮะ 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 ครับเป็นออกผิวหนังเป็น
ครับผม
อ่า
ลมพิษอะไรลมพิษอ่ะคันเนี่ย
อ่า ครับ
คันมากครับคุณหมอแล้วขึ้นทีเนี่ยขึ้นเยอะมากฮะ
อ่า อ่า
คือต้องเท้าความก่อนฮะเมื่อตอนสมัยผมเป็นเด็กเนี่ย
อืม
ประมาณ11 12ขวบเนี่ยผมก็ไปเล่นน้ำอะไรเงี้ยฝนตกอะไรเงี้ยฮะก็ไปเล่นน้ำ
ครับ
อืม
ฝนมาอะไรเงี้ยฮะแล้วปรากฏว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันมีอาการคันฮะตาม
อืม
อืม
ผิวหนังอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ขึ้นเป็นผื่นเลยเป็นลมพิษ
อืม ตอนนี้ก็ไม่ใช่ผื่นฮะ
อ่า
ฮะตอนนี้เป็น
เต็มอยู่ข้างหน้า
ฮะตอนนี้เป็นสิวแล้วฮะแตกหนุ่มฮะวัยรุ่น
นะครับ อ่า สิว
เนี่ย
เพิ่งยังหนุ่มอยู่อะฮะก็เลยครับผมทีนี้ก็ เอาใบตำลึงเนี่ยกับเหล้าขาวเนี่ยฮะมาผสมกันเพื่อจะมาทาตัวฮะเพราะผมก็ว่าใช้สมุนไพรอะไรเงี้ยสมัยก่อนพ่อเขาก็พอรู้แต่ว่าทาไปปรากฏว่ามันไม่หาย
ครับ อืม อืม ครับ
ครับผมทีนี้ก็เลยคราวนี้ก็เลยไปหาแพทย์แผนปัจจุบันก็ไปฉีดครับปรากฏว่ามันก็หาย
อืม ครับ อืม
ก็หายไปนานเลยฮะหลายปีแล้วพอผมเพิ่งกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก่อนที่ผมจะเรียนจบฮะประมาณ21 22ฮะคราวนี้เป็นเนี่ยเป็นนานเลย
อืม
เป็นเกือบนี่ผมเป็นมาเกือบปีแล้วนะฮะลมพิษนะฮะประมาณ 8เดือนแล้ว
อืม เกือบปี ครับ ครับ
ก็พยายามหายามาทาน
เออ
พอหายามาทานเนี่ยมันก็หายช่วงที่เราทานยาแต่ว่าพอทิ้งไว้สัก2-3
อืม
วันเนี่ยที่เราไม่ทานเนี่ยมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณหมอคือต้องทานมาเรื่อยๆเลยฮะ
อ่า เออ ใช่ใช่ นี่
มันไม่หายขาดสักที
เดี๋ยวขอตรวจดู
ให้ตรวจสุขภาพก่อน ต้องดูที่โพรงจมูก
โพรงจมูกนะ
เออนะฮะเพราะว่า
อ๋อ เนี่ย
อาหมอประกิตนี่จะรู้เลยนะว่ามันจะมีเชื้อ
ทีนี้ ทีนี้ขอ แม่ดูทีหนึ่งนะ
อุปกรณ์ ต้องแมะก่อน
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวก่อน
หวัง
อ่า
อะไรครับ
ทีละครั้ง
นี่คือวิธีแมะของหมอจีนโบราณนะครับ นะ ก็เหมือนการจับชีพจรนะฮะคุณผู้ชมใครที่เคยไปหาหมอจีนนะฮะก็คงจะรู้วิธีนะครับนะฮะแล้วก็
ข้างนี้ที
ถือว่าเป็นแพทย์แผนจีนโบราณนะฮะ ที่เราใช้ภาษาง่ายๆเรียกเขาว่าหมอแมะนี่แหละนะครับจะได้รู้ว่าโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเรานั้นมีอะไรบ้างนะครับนอกเหนือจากเขาเป็นภูมิแพ้เป็นลมพิษนะ
นี่ ข้างซ้ายนี่จะเป็นมากเพราะเชื้อตัวนี้มันเกาะอยู่แถวโหนกแก้มข้างในนะทีนี้ก่อนที่ฉีดยาก่อนนี่มันเข็มเดียวหายใช่ไหม
ฮะ อ่าครับ ใช่ครับ
มันเชื้อยังน้อยอยู่
มัน
เนี่ย
อืม
สกัดไป
ทีนี้ มาเว้นมาเป็นปีๆนะ
ครับ
เชื้อนี่ก็สะสมมากเข้ามากเข้ามันก็ดื้อต่อยา
อืม
อืม
ไม่เคยได้ผลเข้าใจไหมตัวเชื้อตัวนี้
อืม อืม
เนี่ยคือตัวนี้
อ๋อนี่คือตัวเชื้อที่
อืมนี่คือ
ตัว
ออก
เชื้อที่
เชื้อนะ
มาจากร่างกายเรา
อยู่ข้างในเราใช่ไหม
ที่ เชื้อตัวนี้มันเป็นกาฝาก
ครับ คุณหมอ
ที่เกิดขึ้นจากหวัด
อืม
ส่วนมากปัจจุบันนี้ส่วนมากเวลาเป็นหวัดก็หันไปใช้ยาลดน้ำมูกแห้งฉับพลันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ในน้ำมูกตัวนี้แห้งไปปุ๊บ มันในตัวนั้นมันมีเชื้อ
อืม
เนี่ยมันก็เกาะติดอยู่ในโพรงของจมูก
อืมคือมันไม่หลุดไป
มันก็เมื่อกาวติดอยู่ฝาผนังมันก็ลามขึ้นมาเป็นเซลล์
อื ม ครับ
ครับ
คล้ายกับหอยที่มันแปะอาศัยอยู่
อ่าฮะ
ครับ
แต่เชื้อตัวนี้ทำไมเรากินยาฉีดยาไม่สามารถฆ่ามันได้ เพราะ ในโพรงจมูกมันมีเยื่อบางๆเหมือนเยื่อปาก
ครับ ฮะ
กั้นเอาไว้อยู่
ครับ
กั้นเอาไว้ใช่ไหม
อืม
ฮะ
ไอ้ฤทธิ์ยามันไม่พ้นจากเยื่อตัวนั้นมาฆ่าเชื้อออกมาได้
ครับ
อ๋อ
ฤทธิ์ยาไปตามเลือดเลือดถึงไหนฤทธิ์ยาถึงตรงนั้น
ครับครับ
อืม
อืม
จึงไม่หายขาด นะ
ครับ
ครับ
เพียงแต่หายชั่วระยะให้ปลายประสาทของเราหายไป
อืม เหมือนกับไประงับมันแป๊บหนึ่งอะไร
ความรู้สึกหายไปชั่วระยะหนึ่ง
ครับ
คันไม่รู้สึกใช่ไหม
ครับผม
เจ็บไม่รู้สึก
อืม
มันก็หายเห็นไหมทุกตัวจะกินแล้วง่วงนอน
อืมใช่ครับ
นะเห็นไหมนี่คือความจริงแต่เชื้อตัวนี้
ฮะ
นะเราสอดยาสอดอย่างนี้
ครับ
คือยานี่เราไม่ใช่ มีกดกัดเนื้อเยื่อไม่ใช่นี่เข้าปากกินได้
อ่า
ครับ
นี่เข้าปากเนี่ยเข้าปาก
สามารถทานได้ ฮะ
ครับ
อ่าครับผม
อืม
เนื้อเยื่อดีๆมันจะไม่แสบ
ครับ
อืมถ้ามันเป็น
นอกจากคนที่เป็นอยู่ถ้าเป็นมากมันจะแสบมาก
อืม อืม
แค่
อ๋อ
พอยาไปโดนปุ๊บมันจะแสบเลยรู้สึก
นี้ นี่ใช้ ไม้จิ้มฟันพันสำลีแหลมๆอย่างนี้
ฮะ
นะคับตะบันที่ใช้ไม่ได้เพราะว่าหัวมันใหญ่
ครับ
นี่
อืม
จุ่มยานี่ก่อน เนี่ย
จุ่มน้ำยา
จุ่มน้ำยาน้ำเพื่อให้ติดยาผงไง
อืม
ครับ
นี่
อ๋อ
เนี่ย แล้วก็ยาผงนี่เป็นอย่างนี้ผสมไข่มุกอยู่ในนี้ นะ แล้วก็ เคาะให้ตะแคงก่อนนะ
ครับ
อืม
นี่เราป้ายอย่างนี้ทีเดียว นะอย่างนี้ทีเดียว
อืม
อืม
แล้วก็สอดเนี่ยวิธีการสอดเนี่ยจะบอกให้ จะสอนให้
ครับ
สอนอย่างนี้
สอดเข้าไปในรูจมูก
เนี่ย
สอด
แล้วนอนได้
นอนบนเตียง
งั้นก็ต้องเตรียมพาขึ้นเตียง
ครับผม
นอนเลยแล้วสอนให้
<laughs> เดี๋ยวน้องตั้มขึ้นเตียงก่อนนะครับ
ใช่
<laughs> นะครับ
เป็นข้างซ้ายครับตะแคง
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายก็
ซ้าย
ข้างซ้าย
ต้องนอนตะแคงซ้ายนะส่วนใหญ่คือครั้งแรกนี่จะต้องตะแคงซ้ายตะแคงคุณเดี๋ยวอ๋อ ครับหมอ
อันนี้ก็
ถึงเวลาที่จะต้องสอด
สอดอย่างนี้สอดอย่างนี้นะ
ครับ
เนี่ย
อืม
เดี๋ยววางไว้เฉยนะ
ฮะ
เนี่ยค่อยๆ
อืม
ดุนเข้าไป
อ่า
ให้ถึงท่อน้ำตาตรงนี้
อ่า จืดเลยใช่ไหม
นะ
แล้วก็ต้องตะแคง
แต่แคงตัวให้เข้าไปถึงหางตานึง
อืม อืมนอนตะแคงเลย
หนกแก้ม นตะแคง
นะน้องตั้มนอนตะแคง
น้ำตาไหลหน่อยนะ
เตรียมซับน้ำตาลูกผู้ชาย
ถามว่า แรกๆมันจะแสบนะน้ำตาไหล
ซับน้ำตาลูกผู้ชายหน่อยนะไม่ได้แสดงมิวสิกอะไรนะครับคุณผู้ชมนะฮะอันนี้คือยากำลังออกฤทธิ์นะฮะเราจะใช้เวลาประมาณ30นาทีนะฮะเดี๋ยวให้น้องตั้มนอนสบายๆหลับไปเลยก็ได้น้องฝันดีนะเดี๋ยวพี่คุยกับคุณหมอรอนะฮะ
ใช่
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะมาถอดยาให้นะครับ ครับอาจารย์หมออย่างที่เราบอกนะว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าเป็น โรคภูมิแพ้นะฮะไม่ว่าจะแสดงอาการออกเรื่องของการผ่านทางลมหายใจนะฮะเขาเรียกว่า หายใจ ติดขัด นะหรือจะเป็นหวัดอยู่บ่อยๆนะฮะหวัดเรื้อรังอะไรเงี้ยนะฮะก็ ต้องพึ่งนะครับมารักษาที่ อาปกิจนี่ เยอะไหมฮะ
นี่ <coughs> คือ การรักษานี้นะมันใช้แผนจีนตำราจีน
ครับ ครับ ครับ
นะแต่ใช้สอดยา
อืม
ไม่ใช่กินยานะ
ครับ
กินยามัน แม้แต่กินยาฉีดยา ก็คนไข้ไม่เคยเลย มีการว่าหายขาดไม่มี
ครับผม
ต้องอาศัยกินอยู่เรื่อยแต่ของเราที่รักษาไปแล้ว
อืม
เมื่อหายแล้วไม่ต้องอาศัยยากินไม่กลับมาเป็นอีกถึงเรียกว่าหายได้
อืม อ้าว ครับผมไม่ต้องทานยาอีกแล้ว
นะ เพราะเหตุใด เพราะเชื้อตัวนี้มันไม่ใช่อยู่ในกระแสเลือด
อื
มันเป็นกาฝาก
ม อ๋อมันเป็นกาฝาก
เกาะอยู่ในโพรงของจมูก
เราจะไปตัดโพรงจมูกออกก็ไม่ได้
แต่ เกาะอยู่นอกเยื่อใช่ไหมบางทีเกาะอยู่หลังลูกตาใกล้ๆประสาทหูบ้าง
อืม อืม
เหนือเพดานบ้าง
อืม
ในนั้นจะมีเยื่อบางๆเหมือนเยื่อปากของเราห่อหุ้มเลือดไม่ไหลมาแต่เชื้อตัวนี้มันเกาะเฉยๆเหมือนหอยที่มันแปะอยู่แต่ว่ามันจะขยาย
ครับ ครับ
เป็นพืชเป็นยวงอยู่ข้างใน
อืม อ๋อ
มากเข้าทุกปี
ครับ
ทีนี้ยาที่เรากินแรกๆเม็ดเดียวอยู่อะ
อืม
กินไปหลายปีเข้ามันไม่อยู่ซะต้องเพิ่มฤทธิ์ยาขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะเพราะมันเชื้อมันมากเข้ามันดื้อต่อยา
ครับ
นะแต่ว่าการรักษาแบบนี้คือเอาเชื้อตัวจริงที่มันเกิดเหตุ
ครับอืม อืมให้มันตายไปเลย
นะ ให้มันออกมา
อืม
ไล่มันออกมาหมด
ครับ
นะถึงจะมีโอกาสหาย โดยไม่ต้องอาศัยยาระงับกิน
ครับ
นะไอ้เชื้อตัวนี้ มันเซลล์ของมันข้างในนะมันจะมีเส้นเลือดนิดๆแล้วสอดยาให้หลังพรุ่งนี้ปลืนนี้บางทีสั่งปึ๊ดออกมาเป็นก้อน
อืม ครับ
ลื่นๆเหนียวๆ
ครับ
ไม่เขี่ยดูได้ก้อนนั้นเป็นก้อนเชื้อ
อืม ฮะงั้นเดี๋ยว
ถ้าเป็นนานปีเหมือนกับมันไส้ไก่อะนะ
ครับ
มันออกมาหมดเลยธรรมชาติออกมาเอง นะ
อืม แล้ว
โดยที่เลือดกำลังไม่มีไหล
ขุดลอกท่อไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อืม
โดยเลือดกำลังมันจะไม่มีไหล
ครับ
นี่แสดงว่า เป็นกาฝากเกาะอยู่
อืม โอเคนะฮะงั้นเดี๋ยวสักครู่น้องตั้มก็คงจะนอนหลับฝันสบายนะฮะเดี๋ยวเราจะไป
นะ ใช่ใช่ใช่
<laughs> ถอดยานะครับดูเวลาครบ30นาทีนะฮะเราจะไป
ใช่ใช่
ถามความรู้สึกนะของน้องตั้มเขาดูนะครับ ครับคุณผู้ชมยังไม่ถึง30นาทีนะฮะหมออย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเราคุยก่อนสัมภาษณ์น้องตั้มว่าตื่นยังน้อง
ตื่นแล้วครับพี่
โอ้นอนหลับสบายนะ
<chuckles> สบายดีครับผม
เออแล้วหายใจข้างเดียวนี่มันทรมานไหมเนี่ย
ไม่นะครับไม่ทรมานเพราะว่าอีกข้างหนึ่งก็ยังได้อยู่ครับ
นั่นน่ะสิ
ฮะแต่ว่าได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ก็โอเคครับไม่ทรมานมาก
เออแล้วตอนเสียบมีความรู้สึกยังไงมั่งครับ
แสบ
ก็พอเสียบเข้าไปก็น้ำตาไหลเลยฮะ <laughs> ฮะแล้วสักพักหนึ่งก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับตัวยามันไปโดนข้างในฮะมันรู้สึกแบบ
<laughs> น้ำตาไหลเลย อืม
มันทำปฏิกิริยาฮะมันแสบอะครับผม
อ๋อแสบก็แสดงว่าเหมือนกับว่ามันไปฆ่าเชื้อด้วยแล้วก็โพรงจมูกเราเป็นแผลด้วยใช่ไหม
แสบฮะ
เกือบใจมันอักเสบอยู่แล้ว
อาจารย์ อ๋อมันอักเสบอยู่แล้วอืม
อืม
ระยะผ่านไปแรกๆมันก็ต้องมีแสบ
อืมครับ
แต่ครั้งที่สองมันจะเบาลงมันไม่แสบ
อืม
อ๋อครับ
มาก ถ้ามันเชื้อหมดแล้วเนื้อเยื่อมันหายอักเสบสอดยาเฉยๆมันรู้สึกแสบ
อ๋อ
ครับ แล้วเคยร้องไห้มากกว่านี้มีไหม
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ตาแดงเลยนะเนี่ย <laughs> นี่คือที่เป็นตัวยากำลังเข้าไปทำปฏิกิริยานะฮะอ้าวพอ30นาทีคุณหมอถอด
ใช่ใช่ใช่ น่ น่าใช่
เดี๋ยวเราจะถามความรู้สึกว่าหลังถอดกับก่อนถอดยังไงสอดยาแล้วเป็นยังไงนะครับ
น่าน่าน่า โอเคนี่ดู
ครับ
ถอดดึงออกมาเฉยๆเนี่ย
ครับผม ไม่ต้องหมุนเลยใช่ไหม
ไม่ต้องนะ
อืม
อืมไม่ต้องกลัวคุณน้องอ้าว
นะนะ
อืม
ปลอดภัยเป็นยังไง <laughs> น้ำตายังไหลอยู่
แล้ว
ได้
<laughs> อ้าวถามความรู้สึกว่าพอถอดแล้วหายใจมันโล่งขึ้นไหม
ก็ ฮะมันโล่งขึ้นเลยครับผม
นะ
อืม
ชัดเจนมากๆครับตอนหายใจแล้วมันจะโล่งขึ้นแล้วก็ แต่มันก็ยังมีอาการแสบอยู่นิดหน่อยฮะอืม
จ้ะเพราะว่ามันไม่ได้ดึงเอาเชื้อเอาอะไรออก
มัน
แต่เชื้อยังไม่ออกมาครับครับครับ
มาทั้งหมดแต่มันฆ่าเชื้อ
ฮะ
อยู่ข้างในเพราะแผลที่เราอักเสบอยู่ยาก็เพิ่งจะเข้า